สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะคะ จะมีกีฬาอะไรบ้าง เดี๋ยวตามคุณครูมาได้เลยนะคะ
อันที่3กีฬาตะกร้อวงนี่เราก็ น่าจะเล่นด้วยนะครับเนี่ยต้องหัดเตะให้เป็นนะครับตะกร้อวงเป็นกีฬาไทยที่ยอดนิยม เพื่อออกกำลังกายมาตั้งแต่อดีตนะครับเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับคนแก่ๆนะเขาจะถนัดนะตะกร้อวงนี้ เราถ้าเล่นในช่วงนี้เราจะไม่ชนะเขาแน่นอนครับแต่คน รุ่นพ่อเรารุ่นชายเราเนี่ยก็จะเล่นเก่ง นี่เราเตะลูกด้วยข้างเท้าด้านใน การเดาะด้วยหลังเท้า การโหม่งเนี่ยเทคนิคคล้ายๆกับลูกบอลนะครับ การเล่นตะกร้อวงไม่ได้กำหนดระดับจำนวนผู้เล่นนะครับที่แน่นอนตายตัวสามารถเพิ่มจำนวนผู้เล่นได้ไม่จำกัดโดยเพิ่มจากตะกร้อวงเล็กๆเป็นตะกร้อวงใหญ่นะครับ การสร้างทางเลือกในการเล่นกีฬาเป็นกีฬาการเล่นกีฬาทำให้ผู้เล่นมีความสุขกีฬาบางชนิดสามารถเล่นได้ตลอดชีวิตนะครับ จึงจะสร้างความ สร้างเสริมให้สุขภาพ ดีตลอดชีวิตเช่นกันนะครับการเลือกเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตนเอง มี3ขั้นตอนนะครับนี่เลือกเล่นขั้นแรกคือลองเรียนรู้ด้วยตนเองและ เล่นกีฬาที่สนใจนะครับบางคน ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบกีฬาอะไรนะครับ เราต้องค้นหาตัวเองก่อนนะครับว่าเราสนใจเราชอบอะไรขั้นที่2มาเล่นแล้วเกิดความชอบมีความสุขเล่นเกิดความ มีความสุขในการเล่นนะเกิดคุณค่าเหมาะสมกับตนเองอาจจะเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวหรือคู่ประเภททีมหรือ ซึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้การทำงานเป็นทีมเกิดความสามัคคีนะครับ ขั้นที่3พิจารณาจากปัจจัยต่างๆเช่นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นต้องไม่แพงมากนะ มีความปลอดภัยและสนาม หรือสถานที่ไม่ไกลมากหรือสามารถเล่นร่วมกันทั้งครอบครัวนะครับ การยอมรับในความแตกต่างบุคคล และปฏิบัติตามสิทธิของตัวเองไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับ คนเรามีความแตกต่างกันทั้งร่างกายอารมณ์สังคม ความแตกต่างเกิดจากพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมเช่นขนาดรูปร่างไม่เท่ากันอ้วนผอม ชอบความสนุกสนานท้าทายหรือความเงียบง่ายเรียบง่าย ของวัยบุคคลในครอบครัวนะครับ เรามาดู การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอันตรายจากการเล่นกีฬานะครับอันแรกเลยเลือกประเภทของกีฬาที่เหมาะสมกับวัยและเพศนะครับ อันที่สองตรวจสอบอุปกรณ์และสนามเครื่องมือป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นขณะเล่นกีฬา อันที่สามงดเล่นกีฬาขณะบาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยนะครับ อันที่ 4เลือกอุปกรณ์การเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองที่ถนัดนะครับ อันที่ 5 อบอุ่นร่างกาย ทุกครั้งก่อนเล่นกีฬานะครับ 6 ไม่เล่นกีฬากลางแดดจัดหรือฝนตก 7 ไม่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายอย่างหักโหม 8 ปฏิบัติตามกฎกติกาของกีฬาอย่างเคร่งครัดนะครับ ดูประโยชน์นะครับหน้าที่ 130 ประโยชน์ของการเล่นกีฬานะครับทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีการเจริญเติบโตสมวัย อันที่ 2 สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้นานไม่อ่อนเพลียง่าย 3 ช่วยควบคุมน้ำหนักตัวทำให้มีรูปร่างสมส่วนและบุคลิกภาพดี 4 ช่วยทำให้จิตใจแจ่มใสรู้สึกกระปรี้กระเปร่า 5 สร้างภูมิต้านทานโรค
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีแบบฝึกหัดหรือใบงานให้เรียนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ